ชาวราศีกุมของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงชะตาของท่านกันของท่านชาวราศีกุมกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงการงาน การเงิน ความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แอดมินขอให้ชาวราศีกุมนะครับสำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก สามสิบ วินาทีเพื่อความแม่นยำของไพ่นะครับ เราก็มาเข้าสู่การทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้กัน ก่อนแอดมินจะเปิดไพ่นะครับ ก็ขออวยพรสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านนะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีกุมจงสมปรารถนาในทุกๆเรื่อง ทั้งการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ และสุขภาพนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขมากๆนะครับเรามาดูสถานการณ์ในช่วงนี้ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้าง สถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะครับ ไพ่สองดาบ Two of Swords ไพ่สองดาบในเดือนนี้นะ เดือนนี้ตัวของชาวราศีกุมนะครับ หลายๆคนในหลายท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องที่หนักใจอยู่นะ เรื่องที่ต้องตัดสินใจไพ่สองดาบเนี่ย มันเป็นเรื่องที่คุณต้องเลือกเลยว่าจะต้องตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แอดมินยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยว่าสมมุติว่าตอนนี้ คุณทำงานอยู่ในองค์กรหนึ่งใช่ป่ะ เป็นระดับผู้บริหาร เป็นระดับหัวหน้าเนี่ย ปรากฏว่างานในองค์กรเนี่ย มันดำเนินมาได้ด้วยดีนะ แต่ปรากฏว่าในองค์กรคุณอ่ะมันมีผู้เขาเรียกว่ามันมีคนที่มีปัญหาในองค์กรน่ะอยู่คนหรือสองคนเนี่ยที่มันทำให้ ระบบในองค์กรมันเสีย มันทำให้งานคุณมีปัญหาเนี่ย แล้วคนคนและคนสองคนนี้คุณก็เป็นคนที่คุณรู้จักดี ไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน แต่ตอนนี้ คุณต้องตัดสินใจแล้วว่าตัวคุณนะครับนะ จะ เลี้ยงคนพวกนี้ต่อหรือไม่ หรือว่าจะตัดหางปล่อยวัดไปนะครับ มันทำสถานการณ์ตรงนี้มันทำให้คุณลำบากใจ หรือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับเหตุการณ์ตรงนี้เหมือนกัน หรือเหตุการณ์ที่สองนะครับหรือบางคนเนี่ยกำลังเจอวิกฤตทางด้านการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องตัดสินใจเลือกอะว่าจะทำต่อหรือว่าจะหยุดนะมันจะมีให้เลือกนี้เหมือนกันนะแต่คุณก็ยังไม่สามารถตัดสินใจได้เกิดสภาวะลังเลโลเลว่าเราจะเอาไงดีวะเราจะทำต่อเราจะหยุดถ้าทำต่อไปเนี่ยเราจะเราจะสามารถประคับประคองงานได้แค่ไหนแต่ถ้าเราหยุดเนี่ย เออเราจะหาอะไรกินเราจะ มีเงินเลี้ยงปากท้องอะไรไหมมันความคิดมันหลายอย่างมันตีกันหมดตอนนี้แต่ว่าเดือนนี้ เออชาวราศีกุมหลายท่านนะครับต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับนะหรือบางคนอะ ทำงานที่เก่าก็รู้สึกว่า ไม่มีความเจริญก้าวหน้านะครับเหมือนย่ำอยู่กับที่ทำมาหลายปีแล้วก็แล้วแต่แต่ปรากฏตอนนี้คุณไปเจอโอกาสไปเจองานที่ใหม่แล้วนะตอนนี้โอ้ยสวัสดิการดีเงินเดือนสูงกว่าแล้วมีโอกาสก้าวหน้าด้วยมีคนรับรองให้ตอนนี้คุณก็ลังเลแล้วว่าคุณจะทำงานที่เก่าดีหรือจะลาออกแล้วไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ชีวิตใหม่ตอนนี้มันเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อของใครหลายๆคนนะครับในชาวราศีกุมที่ต้อง ตัดสินใจเลือกให้ดีๆมันจะมีเหตุการณ์ที่คุณต้องเลือกแต่แอดมินไม่ขอชี้นำนะครับนะให้ท่านชาวราศีกุมหลายๆคนเนี่ยไปตัดสินใจเอาเองนะ สถานการณ์ที่สอง Eight of Cups หลายๆคนเมื่อกี้แอดมินพูดเอาไว้ใช่ป่าวว่าอยากจะเริ่มต้นที่ใหม่ๆอยากจะออกไปตอนนี้มันมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจอยู่ในการควบคุมอยู่ในการตัดสินใจของเราแล้วว่าเราจะเราจะกำหนดทิศทางชีวิตของเราไปในทางใดตอนนี้ เหมือนไพ่หนึ่งถ้วยมันออกมาบอกนะครับว่าเขาเรียกว่าไพ่หนึ่งถ้วยเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความเด็ดเดี่ยวโดดเด่นนะคุณจะประสบความสำเร็จกับชีวิต ตรงนี้มันสื่อนัยยะว่าอย่างไรหนึ่งถ้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักมันมีนัยยะว่าภายภาคหน้าของคุณนะครับนะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ สภาพแวดล้อมแล้ว สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณก็ดีหรือคนใกล้ตัวคุณเนี่ยจะคอยผลักดันคอยส่งเสริมให้คุณไปสู่ความสำเร็จหรือทำในสิ่งที่คุณคิดว่าทำตรงนั้นตรงนี้แล้วมันดีแล้วมันนำพาชีวิตคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าตรงนี้นะครับแอดมินคิดว่าตัว ตัวชาวราศีกุมหลายหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจแล้วว่าตอนนี้ เราจะดำเนินชีวิตของเราต่อไปยังไงสมมุติว่า ตอนนี้คุณกำลังเลือกว่าจะทำงานที่เก่าหรือไปเริ่มงานที่ใหม่ใช่ไหมตอนนี้ไพ่หนึ่งถ้วยมันออกมานะหลายๆคนให้แอดมินพูดตามไพ่เลยว่าคุณมีโอกาสจะไปเริ่มงานที่ใหม่เพราะว่า งานที่ใหม่ตรงนี้อ่ามันจะสามารถตอบโจทย์คุณได้เช่น อ่าสวัสดิการสวัสดิการดีนะครับหลายๆอย่างเงินเดือนสูงกว่าที่เก่าสมมุติว่าที่เก่าที่คุณทำมาเนี่ยโอ้สิบกว่าปีแล้วเงินเดือนฉันก็อยู่แค่ สามหมื่น แต่ว่าไปเริ่มที่ใหม่โอเคคุณมีประสบการณ์จากที่เก่ามาห้าปีหกปีสิบปีปรับเงินเดือนขึ้นไปเลยจาก สามหมื่น จะเป็น สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็เงินเดือนเงินเดือนสามารถอัพขึ้นอัพขึ้นทุกปีโอเคเว้ยฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไปขอเริ่มต้นที่ใหม่แล้วก็เจอสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็เจอสภาพแวดล้อมที่มันดีๆนะ แล้วก็สามารถที่ว่าเราทำงานอย่างมีความสุขแล้วเราก็สามารถเติบโตในองค์กรได้ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ว่าคุณจะสามารถตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณจะอยู่หรือจะไปนะครับนะ ตรงนี้ <coughs> เป็นตัวเลือกว่าถ้าคุณย่ำอยู่กับที่อาจจะไม่ได้ก้าวหน้าแต่ถ้าคุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือตัดสินใจย้ายออกไปเนี่ยคุณอาจจะเจริญเติบโตก็ได้แต่ตรงนี้แอดมินบอกก่อนว่าให้ตัวของชาวราศีกุมไปตัดสินใจเองนะครับนะว่าจะอยู่หรือจะไปแต่แอดมินแค่ว่า พูดตามไพ่นี้ออกมาอย่างเดียวนะครับนะ สาม King of Wands เห็นไหม ไพ่พระราชาถือไม้เท้าแอดมินบอกเลยว่าเนี่ยจากนี้ต่อไปนะครับนะ ชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมเนี่ยการงานของท่านจะรุ่งเรืองมากๆจะเจริญเติบโตจากนี้ไปนะครับนะ การงานจะประสบความสำเร็จการติดต่อการเจรจาการพูดคุยดีลงานอะไรต่างๆนะครับจะ ผ่านไปได้โดยราบรื่นนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรปัญหาไม่ได้มีแค่ช่วงแรกที่ว่าในเดือนนี้คุณลองไปดูว่า มันมีเหตุที่ว่าคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับงานหรือเรื่องกับ ความสัมพันธ์ของคนในองค์กรที่ว่าบางคนมันมีปัญหาเนี่ยนะครับนะตอนนี้โอ้โหแม่งโคตรมีปัญหาเลยนี่เวลาเขาสั่งงานแบบว่าสั่งงานเช้าให้เสร็จงานก่อนหกโมงเย็นแม่งคนอื่นแม่งเขาทำทำเรียบร้อยสมมติว่าคนในองค์กรเรานะมีสิบคน มีแปดคนเก้าคนแม่งทำเรียบร้อยแต่มีคนนึงเนี่ยแม่งแบบสั่งไม่ได้เป็นสั่งสั่งแล้วมีปัญหาตลอดเนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลี้ยงคนแบบนี้เอาไว้หรือจะ ตัดหางปล่อยวัดจำหน่ายออกไปเนี่ยแต่การตัดสินใจแอดมินเชื่อว่าคุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณตัดสินใจได้ดีเนี่ย การงานของคุณนะครับจากนี้ต่อไปจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากการงานของคุณนี่ไหลลื่นตลอดเลยเพราะว่า ไพ่ King of Wands มันบ่งบอกแล้วว่าหนึ่งการงานเจริญเติบโตมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยเป็นแบ็คให้กับคุณข้างหลังตรงนี้นะครับนะ การงานคุณไหลมากกรกฎาคมเนี่ยถือว่าเป็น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 เดือนที่ดีของชาวราศีกุมเลยนะครับนะจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนและต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในองค์กรก็ดีงานราชการหรืองานรัฐวิสาหกิจนะครับนะคุณจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานหรือแม้ธุรกิจของคุณก็แล้วแต่นะครับจะเจริญรุ่งเรืองจากนี้ไปนะ King of Wands นะส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่จะมีผู้ผู้ใหญ่คอยผลักดัน คอยช่วยเหลือคุณคอยผลักดันให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จจากนี้แต่คุณต้องอดทนนิดนึงช่วงนี้เพราะว่ามันจะมีปัญหาแค่ช่วงตัวบุคคลหรือการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะ Nine of Cup เก้าถ้วยอ่า เก้าถ้วยนะครับนะไพ่เก้าถ้วย Nine of Cup จากนี้ก็เรามาพูดในเรื่องของเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนิดนึงนะครับนะเดือนนี้ หลายๆคู่นะครับของชาวราศีกุมนะก็ถือว่าความรักก็มีการประคับประคองมีการโอบอุ้มมีการพูดคุยกันเขาเอ่อเขาเรียกว่าการพูดการจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับนะเขาเรียกว่าความรักค่อยๆประคับประคองกันไป คนชาวราศีกุมหลายๆคนนี่ดีอย่างนะครับนะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ต่อล้อต่อเถียงอะไรที่ยอมได้ก็จะยอมส่วนใหญ่ของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างนี้ จะเออจะจะเรียกว่าจะจะจะไม่ผงผางไม่ไม่ขวานผ่าซากถ้ารู้แล้วว่า คำพูดคำจาอะไรของเราเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาก่อให้เกิดความเดือดร้อนเนี่ย หลายๆคนชาวราศีกุมแม้กระทั่งตัวแอดมินนะก็เป็นคนชาวราศีกุมเนี่ยจะเอ่ยปากขอโทษขอโพยก่อนคือไม่อยากมีเรื่องนะถ้ารู้ว่าถ้ามีเรื่องต่อถ้ามีเรื่องไปแล้วมันยาวมันไม่ดีทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขาไงเออถ้าเรายอมนั้นเราเป็นฝ่ายยอมเองดีกว่านะครับโอนโอนอ่อนผ่อนปลนไปนะครับนะแล้วก็มันกระทั่งเรื่องความรักคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะเป็นคนที่ว่าเข้าใจแฟนคุณนะครับเป็นคนที่อ่อนโยนเวลาคุยกับใครเขาเนี่ยเขารู้สึกสบายใจเออคุณเนี่ยเป็นคนที่รับฟังปัญหาคนอื่นนะครับเสน่ห์คุณมาอยู่ตรงนี้แหละรับฟังปัญหาคอยพูดจาปลอบประโลมคอย พูดจาให้คนเขามีกำลังใจแม้กระทั่งแฟนคุณเองนะครับคนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็รักคุณมากนะเป็นห่วงเป็นใยคุณตอนนี้ นะครับนะ ในอนาคตนะครับบอกไว้เลยว่านะเรื่องความรักนะครับจะและในช่วงเดือนนี้กรกฎาคมเก้าถ้วย มันจะมีเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาด้วยนะทั้งคนที่โสดและไม่โสดแล้วกันแต่ว่าสำหรับ เว้นไว้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ก็ขอให้เขาแบบได้มีโอกาสสานสัมพันธ์ได้มีโอกาสเจอ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเพศตรงข้ามที่เข้ามาได้ได้มีโอกาสศึกษานิสัยใจคอส่วนคนที่ มีแฟนอยู่แล้วหรือมีสามีภรรยาแล้วก็ก็ขอให้รักเดียวใจเดียวแล้วกันนะครับนะเพราะตอนนี้ชีวิตคู่ของคุณหรือชีวิต ความรักของคุณนะในเดือนนี้แอดมินถือว่ามันกำลังไปได้ดีนะสำหรับชาวราศีกุมนะครับนะถ้อยทีถ้อยอาศัยประคับประคองพูดจาใจเย็นๆเพราะว่าตัวคุณเนี่ย ราศีกุมเป็นคนค่อนข้างใจเย็นอยู่แล้วไม่ค่อยใจร้อนเท่าไหร่มีเหตุมีผลอะไรยอมได้ก็จะยอม พูดมาถึงเรื่องนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับนะ ชาวราศีกุมนะเพราะว่าเดือนนี้คุณตกเรื่องคู่นะครับ สำหรับคนที่ ไม่มีสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแอดมินเตือนนิดนึงนะ The Devil เนี่ยไพ่ไพ่ซาตานไพ่ปีศาจเนี่ยมันบ่งบอกว่ามันเรื่องของกามารมณ์นะครับเรื่องของการชู้สาวให้ระมัดระวังเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนที่ ไม่โสดแล้วอะแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยาแล้วก็ก็ขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับนะชาวราศีกุม ให้ระมัดระวังเรื่องของการไปไหนมาไหนกันสองต่อสองเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะพาคุณไปสู่ สู่เรื่องราวของเรื่องอื้อฉาว เรื่องของการชู้สาวหรือการสุ่มเสี่ยงที่จะพลาดพลั้งไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ในเดือนนี้นะครับนะและอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องของ บุคคลที่สามที่ไม่หวังดีกับคุณนะครับนะแบบเข้ามาในออฟฟิศเข้ามาในบริษัทหรือเข้ามา เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณนะถ้าสมมติว่าในเรื่องของงานเขาอาจจะเข้ามาแบบมาเป็น spy ทำนองว่ามาสืบทราบมาสืบว่าเฮ้ยคุณทำงาน กิจการที่คุณทำแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างนะค้าขายดีไหมกิจการแบบนี้ทำได้ดีไหมเออทำยังไงถึงจะเก่งแบบนั้นแบบนี้แค่แบบมาแบบมาแกล้งสอบถามมาพูดคุยนี่แหละแล้วก็ไปทำธุรกิจแข่งกับคุณไปเกิดไปทำมาค้าขายเช่นว่าคุณเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะเขาอาจจะมาทำเป็นสอบถามนู่นนี่นั่นเออขายราคาเท่าไหร่สูตรเป็นยังไงไงบ้างสุดท้ายแล้วเขาก็หักหลังคุณเนี่ยไอเอาสิ่งที่คุณสอนบอกกล่าวมาเปิดแข่งแล้วก็ มาขายตัดราคาคุณแย่งลูกค้าคุณมันจะเป็นแบบนี้มันเคยมีมาแล้วนะครับนะตรงนี้ฉะนั้น The Devil เดือนนี้ให้ระมัดระวังสองเรื่องสำหรับชาวราศีกุมคือหนึ่งเรื่องของการชู้สาวนะครับนะเรื่องของมือที่สามเข้ามาที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณนะครับนะมีปัญหาและเรื่องของบุคคลที่ไม่หวังดีที่จะเข้ามาแบบ มาสืบเสาะหาความลับหาความรู้คุณเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเกี่ยวหน้าที่การงานของคุณนะในเดือนนี้ จงระมัดระวังให้ดีนะครับสำหรับชาวราศีกุม Six of Pentacles ไพ่หกเหรียญในเดือนนี้นะครับนะอ่าหลายๆคนชาวราศีกุมนะครับก็พยายามหมั่นสั่งสมสร้างทานศีลภาวนาโดยเฉพาะของทานบารมีนะครับพยายามทำอยู่สม่ำเสมอนะจะเป็นสังฆทานก็ดีวิหารทานก็ดีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนศาลาการปฏิบัติธรรมนะครับนะหรือหรือบุญเกี่ยวกับการบวชพระนะครับนะบวชพระสร้างพระพุทธปฏิมากรหรือสร้างพระประธานเนี่ยทำให้หมดนะครับนะและอธิษฐานจิตเลยว่าขอความคล่องตัวจากนี้เป็นต้นไปจงมีกับข้าพเจ้าถ้าอยากให้การเงินมีความคล่องตัวแอดมินขอแนะนำนะครับนะให้ลอง สวดนะครับบท พระคาถาเงินล้านนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับนะ สวดพระคาถาเงินล้านลองสวดสักวันละเก้าจบสิบจบเอาสวดตามวันเกิดคุณก็ได้แต่ถ้าต้องการความคล่องตัวนะให้คุณสวดอย่างน้อยๆคือวันละหนึ่งร้อยแปดจบนะครับนะสวดไม่ต้องสวดแบบทีเดียวก็ได้สวดสัก ช่วงเช้ากลางวันเย็นแบ่งสวดไปนะครับนะให้มันแบบ เราอยู่ในบทสวดบทคำภาวนานะครับเกี่ยวกับคาถาเงินล้านเนี่ยมันจะช่วยเรื่องเรื่องของการคล่องตัวด้านการเงินเงินทองไหลมาไม่ขาดมือตรงนี้นะครับแล้วก็ทำบุญบ่อยๆนะครับสังฆทานวิหารทานธรรมทานเนี่ย ถ้าเราไปตามวัดนะไปเจอตามตู้หยอดเงินนะครับนะคุณไม่จำเป็นต้องไปทำแบบ คนที่เขาเป็นเศรษฐีอะทำแบบเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเรามีแค่สิบบาทแล้วก็ทำสิบบาทยี่สิบทำยี่สิบร้อยหนึ่งทำร้อยตามกำลังศรัทธาที่เรามีอย่าอย่าทำให้เดือดร้อนตัวเราเองนะครับนะพยายามสั่งสมบุญกุศลทานบารมีให้มากๆนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อความคล่องตัวทางด้านการงานและการเงินของชาวราศีกุมนะครับในเดือนกรกฎาคมแอดมินฝากไว้นะ เนี่ยชีวิตความรักของคุณนะครับการงานมันจะประสบความสำเร็จดีไพ่สิบถ้วยเราจะเห็นว่าถ้วยเรียงทั้งสิบใบเนี่ยเป็นสายรุ้งเลยนะนะมันก็บ่งบอกแล้วว่าจากนี้ไปในกรกฎาคมนี้นะครับเป็นเดือนทองด้านหน้าที่การงานของชาวราศีกุมเป็นเดือนทองเกี่ยวกับเรื่องความรักดีๆเข้ามานะครับนะและอีกเรื่องนึงสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีข่าวดีเดือนนี้นะครับนะเช่น บางคนอาจจะได้ข่าวว่าภรรยานะครับกำลังตั้งครรภ์เตรียมให้ เตรียมจะมีทายาทให้แก่คุณหรือบางคนเนี่ยที่คบกันมาหลายๆปีใช่ป่ะยังไม่มีแนวโน้มว่าจะมีความสัมพันธ์ที่พัฒนามากขึ้นอาจจะมีการพูดคุยเนี่ย เออ คุณกับผมเนี่ยเราเออเธอกับฉันนะเราก็คบกันมานานนะตอนนี้เรามาวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตวางแผนด้านการแต่งงานกันไหมแล้วเรามาสร้างครอบครัวกันดีกว่าไหมเนี่ยมันจะมีการพูดคุยสัมพันธภาพมันจะมีการพัฒนามากขึ้นหรือบางคนเนี่ยอาจจะแค่รู้จักเป็นเพื่อนกันคบหาแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนแต่ว่าเออนิสัยใจคอเคมีแม่งเข้ากันได้นิสัยใจคอการพูดการจาการมีเหตุมีผลมันเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะมีการพัฒนาเป็นแฟนกันนะครับนะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จด้านการงานเฉลิมฉลองในด้านความรักความสัมพันธ์ให้มันพัฒนามากขึ้นหรือเฉลิมฉลองเกี่ยวกับงานมงคลสมรสการแต่งงานได้ทั้งหมดนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะไพ่สิบถ้วย The Star ไพ่แห่งดวงดาวนะไพ่แห่งความสำเร็จใบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนะโดดเด่นสมมุติว่าเดือนนี้นะครับตัวคุณเนี่ยเป็นพนักงานขายประจำออฟฟิศประจำบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันเดือนนี้คุณอาจจะทำยอดได้ถล่มทลายสมมติว่า ยกตัวอย่างว่าอะไรเดสมมุติว่าคุณเป็นเซลล์เกี่ยวว่าเซลล์ขายบ้านแล้วกันนะเอาเป็นเอาเอาง่ายดีกว่าเป็นเซลแมนขายรถแล้วกันเป็นเซลล์ขายรถเดือนนี้คุณอาจจะขึ้น top sales ก็ได้เฮ้ยเดือนนี้โหปิดยอดขาย ได้ถล่มทลายเดือนนี้เราขายได้ตั้งสิบคันเนี่ยแต่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแอดมินไม่รู้นะแอดมินแค่ยกตัวอย่างเฉยโอ้เดือนนี้เราขายตั้งสิบคันเนี่ยโอ้โหแบบยอดขายถล่มทลายไว้ได้ทั้งโบนัสได้ทั้งแบบคำชมได้ทั้งอะไรโอ้โหแบบ ผู้จัดการก็ดีหรือผู้บริหารก็ดีได้รับได้ได้ได้ชื่นชมตัวเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นติดบอร์ดเลยว่าเป็นพนักงานดีเด่นหรือบางคนเนี่ยนะครับอาจจะทำงานมีความเจริญก้าวหน้าถือว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์สูงขึ้นจากนี้ไปก็ได้ไพ่ The Star นะครับนะตรงนี้ แต่เป็นธรรมดานะไพ่ The Star มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่ามันมีคนคอยอิจฉาริษยาเหมือนกันนะในเมื่อเรามีความโดดเด่นมีความสำเร็จมีความเก่งเนี่ยมันก็ย่อมมีคนอิจฉาเป็นธรรมดาแต่คุณก็ไม่ต้องสนใจอะไรเพราะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะครับนะได้แค่อิจฉาไปเท่านั้น Six of Cup ไพ่ใบนี้ขึ้นมาให้อะไรนะเหมือนอาถรรพ์นะครับไพ่หกถ้วยนะนอกจากในเดือนนี้คุณจะเจอความรักเข้ามาแล้วสำหรับคนโสดนะ ความรักชีวิตคู่คุณก็ดีแล้วและอีกเรื่องนึงนะครับ มันจะมีเรื่องของไพ่หกถ้วยเนี่ยแอดมินสังเกตตั้งแต่เปิดดูมาหลายๆคนนะครับนะมันจะมีเรื่องของคนรักเก่าที่เคยเลิกลากันไปเคยหย่าร้างกันไปไม่ว่าจะเลิกลากันไปด้วยดีหรือเลิกลากันไปไม่ดีแล้วแต่นะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยโอกาสที่เขาคนนั้นนะครับจะกลับโคจรเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมันมีสูงนะ แต่อย่าไปเข้าใจผิดที่ว่าเขาจะกลับมาขอคืนดีมาขอคบอาจจะกลับเข้ามาพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือว่าอาจจะกลับเข้ามา เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณมาขอโอกาสก็ได้นะครับอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณนะ ว่าคุณจะว่ายังไงแต่แอดมินเชื่อว่าคุณก็มีคำตอบในใจแล้วแหละนะครับนะ แต่ถ้าเป็นแอดมินแอดมินก็ว่า เริ่มต้นใหม่ดีกว่านะครับอะไรที่มันจบแล้วก็จบขอเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่กับคนใหม่ดีกว่าถ้าเป็นตัวแอดมินนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยาก อะไรมันมันจบไม่สวยอะหรือจบอะไรก็แล้วแต่จบสวยไม่สวยถือว่าเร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 าผ่านจุดนั้นมาแล้วอะนะครับนะ เราก็ขอเออเดินหน้าต่อไปดีกว่านะชีวิตมันต้องชีวิตมันต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะอยู่ที่ว่าตัวชาวราศีกุมมันตัดสินใจเองนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ว่าจะเอายังไง เรามาดูสรุปปิดท้ายนะครับว่า ใบสุดท้ายมันว่าอะไรเป็นใบสรุป แปดเหรียญ Eight of Pentacles การเงิน มีความคล่องตัวสูงมากถือว่าการเงินในเดือนนี้ของชาวราศีกุมถือว่าดีมากๆนะครับนะไพ่แปดเหรียญหาเงินเก่งนะ มีคำพูดคำเจรจาโฆษกโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยพูด พูดเป็นแบบแบบ นั่นเลยแบบคล่องอะ่ะแล้วก็แบบสามารถหาเงินจากวาทศิลป์คำพูดคำจาได้แล้วก็แบบว่าเดือนนี้หลายๆคนนะครับบางคนอาจจะมีงานประจำใช่ป่ะหลังเลิกงานประจำก็อาจจะไปรับจ็อบไปรับฟรีแลนซ์เพิ่มอะไรก็มีบางคนเปิดกิจการแล้วก็สามารถขยับขยายกิจการต่อไปได้เขาเรียกว่า เงินทองไหลมาเป็นกอบเป็นกำแต่นะครับแปดเหรียญ ตรงนี้ก็ให้เรามาระวังอยู่เรื่องนึงนะครับเรื่องของการหยิบยืมเงินนะถ้าในเดือนนี้ถ้ามีใครมาขอหยิบยืมเงินนะครับก็พิจารณาให้ดีว่าบุคคลคนนี้เราควรจะให้การช่วยเหลือเขาหรือเปล่าถ้าเราให้เขายืมไปแล้วเนี่ยนะครับถึงเวลาคืนเขาจะคืนตามกำหนดหรือไม่ไม่ใช่คุณให้เขายืมไปแล้วมาทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีกแม่งแบบไม่ได้แทบจะแทบจะก้มกราบเลยนะตรงนี้ก็พิจารณาเอาว่าควรจะให้คนประเภทนี้ยืมเงินหรือไม่แต่มันจะมีเรื่องของการมาหยิบมายืมเงินคุณน่ะนะ ไม่ใช่เงินน้อยๆด้วยอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับนะยังไงก็พิจารณาให้ดีว่าสมควรจะให้เขาหรือไม่ให้นะครับนะ ตรงนี้ โอเคครับนี่ก็เป็นคำทำนายนะครับนะ ของชาวราศีกุมตลอดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนะ ก่อนจบนะครับแอดมินก็ขอกล่าวคำอวยพรทิ้งท้ายนะครับขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่ดีๆขอให้สำเร็จสมดังปรารถนา ทุกๆประการนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ